สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับอ้าวก่อนจะไปดูชุดอะไรนะครับก็ฝากคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาดังต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับเอากะสรุปบนไปแล้วนะครับกลับมาดูชุดวัดใจบนอีกหนึ่งชุดนะครับ อันนี้เป็นชุดวัดใจนะครับ วิธีทำนะครับ อันนี้เป็นหลักร้อยนะครับ อันนี้เป็นหลักหน่วยนะครับ หลักสิบอยู่ข้างล่างนะครับ สูตรหลักสิบนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ สูตรหลักสิบอันนี้เป็นสูตรหลักสิบนะครับ สูตรหลักหน่วยสองสูตรนะครับ สูตรหลักร้อย ข้างบนนี่เป็นสูตรหลักร้อยนะครับสองสูตร มาเบิ้งนะครับ หลักร้อยตัวที่หนึ่งนะครับ ได้8กับ0หลัก10ได้1หลักหน่วยนี่2สูตรนะครับ ได้2ชนที่2นะครับ ออก812 ครั้งที่2หลักร้อยได้2กับ4หลัก10ได้0หลักหน่วย สูตรที่1กับสูตรที่2ชนที่2นะครับ ออก202นะครับ ครั้งที่3ได้หลักร้อยได้4กับ6หลัก10ได้4หลักหน่วย2สูตรชนที่6นะครับ ออก446นะครับ ครั้งที่4หลักร้อยได้9กับ1หลัก10ได้5หลักหน่วยได้1กับ1นะครับ ออก951นะครับ ครั้งที่5หลักร้อยได้9กับ1หลัก10ได้9หลักหน่วยชนกันที่0นะครับออก990นะครับ ครั้งที่6หลักร้อยได้0กับ2หลัก10ได้9หลักหน่วยชนกันที่7นะครับ ออก097นะครับงวดที่7นะครับ หลักร้อยได้7กับ9หลัก10ได้5หลักหน่วยชนกันที่7นะครับ ออก5757นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมางวดที่วันที่30ท้ายปีนะครับ หลักร้อยได้ 3 กับ 5 หลัก 10 ได้ 4 หลักหน่วยชนกันที่ 4 ออก 544 นะครับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นะครับ หลักร้อยได้ 9 กับ 1 นะครับ เด่นที่เลข 1 นะครับ หลัก 10 ได้ที่เลข 7 หลักหน่วยได้ 1 กับ 2 นะครับ จับชุดเด่นนะครับ จับชุดเด่นได้ 971 972 171 172 4 ชุดวัดใจนะครับ สิมาบอมักบอ FC ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ นี่ครับ แต่ว่า เขาแต้มมีชุดนี้กับชุดนี้นะครับ เขาแต้มนะครับ เขาแต้มนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ อันนี้ก็ทำมาให้เบิ่งนะครับ ทำตามสูตรนะครับ วิธีทำอันนี้เป็นหลักร้อย อันนี้เป็นหลักหน่วยสองสูตรนะครับ หลักสิบอยู่ข้างล่างนะครับ อ้าว อันนี้ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้นี่ก็อาจารย์นครเพ็ญให้ FC โชคดี สวัสดีครับ